สำหรับใครที่อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน ชีวิตนี้ไม่เป็นมือที่สามเขารักแต่ใครก็ไม่สมหวังแม้แต่หมาก็ยังเมิน ต้องดูคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้จะมาพูดกันในเรื่องของตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะที่ส่งเสริมในเรื่องของความรักอ่า
อืม ความรัก อ
นะคะ
ืม
คุณควรจะมีเลขดังต่อไปนี้ค่ะ
อืม
อ่า เลขแรกที่จะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ สองสี่
อืม
สี่สอง นะคะเลขนี้ถ้ามาใช้เปิดหน้านะคะ
อืม
มันจะเป็นเลขที่ทำให้คุณนะคะ มีเสน่ห์เนาะมีความกระชุ่มกระชวยนะคะ
อืมอืมอืม อ่า
แล้วก็พูดจาดีนะ
อ่า
เป็นเลขสาริกาลิ้นทอง
อ่า เป็นเลขเสน่ห์ใช่ไหมเป็นพื้นฐานค่ะ
นะคะ ใช่ เป็นเลขเสน่ห์ แล้วพอเรามีเสน่ห์ค่ะ มันก็จะดึงดูดนะ ทั้งเงินทองแล้วก็ความรัก
อ
เป็นเลขคู่มิตรด้วย
ื
อันนี้โยแนะนำมากนะคะ
ม ใช่ ความรักเป็นเป็นอะไรที่จะขับเคลื่อนชีวิตเราเลยนะ
ถูกค่ะ
อืมอืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เลขต่อไปค่ะ ก็จะแนะนำ สามหก หรือ หกสาม
อืมสองอืม
นะ ถ้าใครที่แบบว่าใช้เลขเนี้ย ลองไปสังเกตคนใกล้ตัวคุณดู
ค่ะ
เขาจะมีเสน่ห์แบบว่าสวยหล่อ
อ่า
เออ สวยเลิศเชิดแบบว่าไม่ต้องง้อใครด้วยนะคะเออ
อ่า
เลขเนี้ยค่ะ มันจะเป็นเลขคู่มิตรที่ขับเคลื่อนในเรื่องของการดึงดูดความรัก
อ
นะคะและเวลาที่ดึงดูดความรักมา
ืม
ส่วนมากจะตามมาในเรื่องของเงินทองด้วย
อ่าใช่ คนเราพอมันสดใสแล้วมันจะมา
ค่ะ ใช่ พอเหมือนอืม
หรือบางอืมหรือบางทีได้ไหมคุโยถ้าสมมติว่าเรามีเงินแล้วเดี๋ยวความรักมันก็มาเราใช้เงินซื้อได้
อ่ะ อันนี้ก็เห็นด้วยอย่างเงี้ย
ก็ก็สัมพันธ์กัน <laughs> ก็สัมพันธ์กันเออ
<laughs> นะคะ ใช่ก็จะแนะนำเนี่ยค่ะเลขสองเลขแรกเนี่ยเป็นเลขคู่มิตรนะ
อืม
ที่จะแนะนำนะคะ
ค่ะ อ่า
ต่อไปถ้าแบบว่าอยากมีความรักแบบสด
อ่า
สดใสอ่ะ
อ่า
เออมีความรักสดใสอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือหมายถึงมีแฟนเด็กด้วยปะคะ
อ่ะ เกี่ยวด้วยนะเออ
ด้วยใช่ไหมอ๋อ
ก็ให้แนะนำใช้เลข
อ๋อ
สี่หกหกสี่
อ๋อสี่หกหกสี่ค่ะ
นะคะ สี่หกหกสี่ นอกจากดึงดูดความรักแล้วนะคะ ยังดึงดูดในเรื่องของวาจารับทรัพย์
อ่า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 
นะคะแล้วก็เป็นคนเอาอกเอาใจเก่งนะคะ
อ่า
เทคแคร์ผู้อื่นดีนะ
อ่า อ่า
เจรจารับทรัพย์นะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง
อ่า ไปหมดเออ
เออ มันเป็นเลขที่ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยอยากได้เลยอ่ะเออ
<laughs> นะคะ แล้วก็เลขสุดท้ายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้จะออกแนวแบบว่ารักมั่นคงแหละ
อ่าอ่าอ่า
รักแบบว่า balance ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะยกก็จะแนะนำเลข
อ่า
ห้าหกหกห้า
อ่า
ซึ่งเลขเนี้ยในตลาดของเบอร์มงคลนะคะ
โอ้
เขาจะเป็นเลขที่
ราคาสูง
ราคาสูงด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนความต้องการของในตลาดมีเยอะเนาะอ่าเลขหกอะค่ะ
อืมอืมอืม
มันเป็นเลขของการเงิน
อื
เลขห้าเป็นเลขของสติปัญญาเนอะ
ม อ
ดึงดูดการเงินสติปัญญาแล้วก็ความรัก
ืม อืม
ซึ่งคุณใช้เลขนี้มันจะทำให้ชีวิตคุณนะคะ balance แล้วก็สมดุล
อื
นะคะและทุกอย่างมันก็จะเหมือน
ม
happy ending นะคะ
อื
เออแล้วก็จะบอกอยู่ในทุกคลิปว่าอันเนี้ย
มค่ะ อ่า
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล่นะ
ใช แล้วก็ลืมบอกด้วยบางคนอาจจะเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะว่าเลขที่เราหมายถึงก็คือหมายเลขที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เบอร์เป็นเบอร์มงคลนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ อืมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ต้องลองศึกษาแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะถ้าใครอืมอ่ะ
นะคะและ ค่ะ
ว่าเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะได้ความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะโยก็จะใส่ไว้ในเพจของโยพิมพันธ์
อืม ผ่านค่ะ
เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาศึกษาข้อมูลนะไปลองศึกษาด้วยตัวเองนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าใครเหมือนแบบว่า
ค่ะ
เอ้ย ลองศึกษาแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยค่ะก็สามารถทัก
ค่ะ
inbox เข้ามาพูดคุยกับโยได้เลยนะคะ
ปรึกษาได้ ใช่ค่ะอยากให้อาจารย์ให้ครูโยเนี่ยดูในเรื่องของเบอร์ที่มีอยู่มันดีหรือยังความหมายมันโอเคไหมตรงนี้นี่ฟรีเนาะไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบอยากได้เบอร์มงคลเบอร์ที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องความรักการงานการเงินให้มันปังสดใสมากขึ้นนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยที่เพจครูโยพิมพันธ์นะคะ
ค่ะ
เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ
โอเค
ก็จีก็ต้องลาไปก่อนถ้าลืมอย่าถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยนะ ถ้าแบบมีคำถามว่าแบบเอ้ยเลขโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวจีกับครูโยก็จะมาช่วยตอบให้นะคะสำหรับที่ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ